สวัสดีครับ คลิปนี้ก่อนเราไปอัปเดตอากาศกันนะอากาศเมืองไทยกันตามหัวข้อนั้น ขออนุญาตตอบคำถามพี่น้องสองท่านนี้ก่อนนะครับ ท่านแรกนะก็ถามมาว่าเรื่องของทอร์นาโดที่อเมริกา ก็น่าจะหมายถึงทำไมครั้งนี้มันแรงกว่าเดิมใช่ไหมครับ สำหรับท่านที่สองนั้นก็ตั้งคำถามที่ Facebook ของผมนะฮะผมก็มาตอบใน YouTube เนี่ยครับทอร์นาโดกับไต้ฝุ่นต่างกันอย่างไรนะฮะซึ่งก็คงหมายถึงหากโดนพายุสองชื่อนี้ พัดผ่านก็สร้างความเสียหายเหมือนกันนั่นเองนะฮะ มันต่างกันยังไง ก็เดี๋ยวจะตอบรวมกันทั้งสองคำถามนะฮะ ก็ต้องก่อนอื่นตอบเบื้องต้นก่อนว่าการกำเนิดของพายุสองชนิดนี้ไม่เหมือนกันนะครับมาดูรายละเอียดกันเลยครับพายุทอร์นาโดนั้นอยากให้ทุกท่านเข้าใจง่ายๆว่าการเกิดพายุชนิดนี้ก็เหมือนคือหรือคล้ายกับการเกิดพายุฤดูร้อนโดยทั่วไปนะฮะที่เกิดจากการปะทะ ของอากาศร้อนหรือลมร้อน กับปะทะกับอากาศเย็นหรือลมเย็นนั่นเองฮะพี่น้องและอากาศก็จะยกตัวเป็นเมฆ CB หรือเมฆซูเปอร์เซลล์นะฮะที่ทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกขึ้นนั่นเองซึ่งบ้านเราก็เคยเจอกันบ่อยๆในพายุฤดูร้อนนะระบบการเกิดของมันนะเพียงแต่ว่าการเกิดทอร์นาโดนั้นจะมีการไหลวนของอากาศต่างทิศต่างทางนะต่างทิศทางที่รวดเร็วกว่าเท่านั้นเองนะฮะ โดยเริ่มจากนะฮะพี่น้องดูคลิปเลยฮะเลยเริ่มจากอากาศเย็นที่พัดมาจากต่างทิศต่างทางฮะเข้าแทรกฮะ เข้าแทรกช้อนด้านล่างของอากาศร้อนที่อยู่เหนือพื้นดินนะฮะ ให้ลอยขึ้นนะฮะพี่น้องทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าเย็นนั้นมันหนักกว่าร้อนฮะน้ำหนักของอากาศฮะดังนั้นเมื่อพัดจะเอกันนี่เย็นมันก็ต้องตกอยู่ใต้ลมร้อนเป็นเรื่องปกติฮะเมื่อลมร้อนยกตัวขึ้นนะฮะจากนั้นอากาศก็จะเริ่มหมุนวนม้วนรวม กันนะฮะลอยตัวขึ้นสูง สูงขึ้นฮะก่อเป็นเมฆ CB หรือเมฆฝนฟ้าคะนองนะฮะบนชั้นบรรยากาศนะฮะ เมฆ CB นั้นปกติแล้วก็จะทำหน้าที่ให้เกิดพายุฝนหรือลูกเห็บฮะฝนฟ้าคะนองลูกเห็บตกได้ฮะลงสู่พื้นดินในลักษณะที่มีอากาศร้อนอยู่ฮะ เมื่ออากาศเย็นร้อนปะทะช้อนแรงมากขึ้นฮะอากาศเย็นก็จะถีบอากาศร้อนขึ้นไปอย่างรวดเร็วมากขึ้นเท่านั้นฮะ เร็วจนกระทั่งอะไรครับเร็วจนกระทั่งอากาศเย็นบนก้อนเมฆฮะซึ่งหนักกว่าฮะตกลงมาสู่พื้นไม่ได้นะครับจึงเกิดความไม่สมดุลหรือเขาเรียกว่า unstable นะฮะขึ้นเมื่ออากาศเย็นข้างบนเนี่ยครับบนก้อนเมฆสะสมตัวมากๆถึงระดับหนึ่งฮะ อากาศเย็นเนี่ยมันก็หนักใช่ไหมอากาศบนก้อนเมฆก็หนักกว่าอากาศร้อนจึงอยู่ไม่ไหวฮะสุดท้ายก็ต้องทิ้งตัวลงมานะทิ้งตัวลงมาด้านล่างฮะช่วงทิ้งตัวนี่เองฮะที่พี่น้องจะเห็นนะจังหวะภาพฮะเป็นสายเป็นงวงนะตกลงมาจากก้อนเมฆหรือจากฟ้านั่นเองเห็นไหมครับ เห็นไหมครับว่างวงพายุนั้นมันงอกมาจากฟ้านะครับไม่ใช่ ขึ้นไปจากพื้นดินฮะจากนั้นมันก็เคลื่อนที่ อากาศเย็นบนก้อนเมฆนะที่ตกลงมาแล้วก็ดันอากาศร้อนบนพื้นให้ลอยขึ้นไปนั้นนะ ก็เป็นลักษณะหมุนทวนเข็มนาฬิกาหรือไซโคนิกที่พี่น้องรู้จักกันดีนั่นเองนะฮะอันนี้ทุกท่านทราบนะฮะโดยที่พื้นที่บริเวณใดหากอากาศร้อนนะบนพื้นร้อนกว่าอากาศร้อนบนก้อนเมฆฮะ จากการถูกแสงแดดพระอาทิตย์แผดเผาผสมลงไปด้วยนะครับก็จะยิ่งทำให้ อากาศร้อนมากขึ้นเนี่ยครับขึ้นไปผลักอากาศเย็นบนก้อนเมฆตกลงมาเร็วยิ่งขึ้นเท่านั้นฮะ ยิ่งร้อนมากนะพอข้างบนตกลงมามันก็เร็วก็สวนกันไวฮะพอถึงจุดนี้ฮะงวงพายุมันก็จะเป็นไงครับก็จะแรงฮะแล้วก็ยิ่งพัฒนาใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็วฮะกลายเป็นพายุทอร์นาโดที่สมบูรณ์แบบและรุนแรงนั่นเองฮะ เห็นไหมครับเนี่ยปรากฏการณ์มันก็เหมือนกับทั่วๆไปแหละครับเหมือนพายุฤดูร้อนแต่มันรุนแรงเร็วกว่าเท่านั้นเองดังนั้นนะพี่น้องดูคลิปภาพฮะภาพพื้นที่ประเทศของสหรัฐเขาเลยครับสำหรับเคสสหรัฐอเมริกาเพื่อตามที่พี่น้องท่านแรกถามมาก็จะสรุปผมก็จะสรุปหรือเล่าได้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น เป็นการเกิดพายุทอร์นาโดแบบรุนแรงเพราะมีปัจจัยดังนี้ปัจจัยตามทฤษฎีที่ผมเล่ามาข้างต้นนะก็คือเมื่ออากาศอุ่น ฮะ เมื่ออากาศอุ่นถึงร้อนเนี่ยลอยมาฮะลอยมาจากไหนครับในช่วงฤดูหนาวเนี่ย ลอยมาหน้าตาเฉยจากอ่าวเม็กซิโกฮะซึ่งเป็นแหล่งน้ำที่จัดว่าอบอุ่นที่สุดในโลกฮะเพราะอยู่ในระหว่างละติจูดที่มันใกล้เส้นศูนย์สูตรนะฮะประเทศนี้ครับ โดยมันก็จะคืบคลานฮะคืบคลานล่องลอยไปทางเหนือมาทางเหนือเนี่ยครับแล้วก็จะผ่านพื้นที่ราบในหลายๆรัฐ ที่อยู่ตรงนี้ฮะเห็นไหมครับตามลูกศรประกอบกับอะไรครับพี่น้องกับพื้นที่ตรงนี้ของสหรัฐนะฮะ มีลมเย็นลมหนาวพัดมานะฮะมาจากทางไหนทางทิศตะวันตกของเทือกเขาล็อกกี้ฮะล็อกกี้ด้านซ้ายมือฮะจึงมาตะเอกันฮะตะเอกันในพื้นที่แถวนี้ ฮะพอดิบพอดีเลยในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อเดือนธันวาเนี่ยครับ ซึ่งเหตุการณ์ประจวบเหมาะแบบนี้นักวิเคราะห์อากาศระบุว่าหาได้ยากมากนะครับเพราะเป็นฤดูหนาวนะพื้นที่ตรงนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ลมแห้งลมพัดลมเย็นนะครับพัดมาจากทางเหนือทางผ่านเลือกเทือกเขาล็อกกี้เข้ามานะครับ เกิดทอร์นาโดยากนะครับแต่ปีนี้ฮะดันมีลมจากอ่าวเม็กซิโกฮะมาผสมหน้าตาเฉยมันมาไวกว่าปกติหรือยังไงก็ไม่รู้มันขึ้นมามันจึงเกิดเป็นพายุทอร์นาโดที่รุนแรงซ้ำซ้อน กว่าปกติถึงหลายเท่าเพราะว่าเกิดในฤดูหนาวนั่นเองนะครับสำหรับคำถามพี่น้องอีกท่านหนึ่งนะฮะว่าต่างจากพายุไต้ฝุ่นอย่างไรก็จะ เห็นตามที่ผมเล่ามาข้างต้นนะว่าทอร์นาโดนะก็เกิดจากการปะทะของลมสองฝ่ายแต่พายุไต้ฝุ่นหรือที่เราเรียกว่าพายุหมุนเขตร้อนนั้นก็มีสาเหตุมาจาก การที่น้ำในมหาสมุทรนะฮะ ได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์นะอุณหภูมิน้ำก็มันก็จะสูงขึ้นพอสูงก็ระเหยกลายเป็นไอน้ำจำนวนมากครับยกตัวระเหยขึ้นสู่บรรยากาศจากนั้นไอน้ำก็จะเกิดเป็นอะไรครับพี่น้องการกลั่นตัวเป็นหยดน้ำเล็กๆและก่อตัวเป็นเมฆนะฮะที่เราเห็นด้วยตาเปล่าซึ่งการกลั่นตัวของไอน้ำนี้ก็จะมีการคายพลังงานความร้อนออกมา เมื่อมันร้อนจัดๆนะฮะในส่วนนี้ก็ประกอบกับแรงโคริออลิสนะฮะแรงหมุนรอบตัวเองของโลกเกิดการหมุนรอบนะฮะจาก หมุนรอบของโลกเนี่ยครับก็จะทำให้เกิดเป็นพายุหมุนขึ้นนะครับ ยิ่งร้อนแล้วพอมันคายออกมาก็หมุนหมุนก็เกิดเป็นพายุหมุนดังนั้นสรุปง่ายๆก็คือนะครับทอร์นาโดก็มักเกิดขึ้นบนบกแต่เกิดในน้ำก็ได้นะครับทอร์นาโดเนี่ยเป็นพายุงวงช้างในน้ำอย่างที่เราเห็นนะครับนาคเล่นน้ำนะครับแต่พายุไต้ฝุ่นนั้นเกิดได้เฉพาะในน้ำครับแต่ความแรงนั้นก็เสียหายพอๆกันนะฮะถ้าขึ้นฝั่งนะไต้ฝุ่นเนี่ยโดยไต้ฝุ่นก็มีโบนัสแถมด้วยก็คือน้ำท่วมนั่นเองพี่น้องใช่ไหมครับก็เห็นจากฟิลิปปินส์นะครับ กลับมาดูลักษณะอากาศของเมืองไทยนะฮะในวันพรุ่งนี้วันที่ 20 ธันวาคมนะถึงวันคริสต์มาส คือวันที่ 25 ธันวาคมกันครับ ในวันนี้และพรุ่งนี้เนี่ยวันที่ 19 วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ประเทศไทยของเราก็จะหนาวเย็นลงแล้วก็ลมพัดแรงนะครับปกติโดยอุณหภูมิก็จะลดลงโดยทั่วไป 2-4 องศา สาเหตุก็มาจากว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นนะอีกระลอกหนึ่งนะก็ได้แผ่เสริมลงมาปกคลุมทางตอนบนของประเทศไทยเพิ่มเติมเข้ามาฮะ แล้วก็ประกอบกับอะไรครับพี่น้องจะมีตัวช่วยตัวดึงตัวดันฮะตัวช่วยลมหนาวให้มามากกว่าปกติในช่วงของวันนี้วันที่ 19 ถึงวันที่ 21 นั่นเองก็คืออะไรตอนนี้เขาหมุนวนอยู่ก็คือตามภาพนะครับพายุไต้ฝุ่นราอีนะฮะปัจจุบันหมุนวนอยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางมีศูนย์กลางอยู่ตอนนี้อยู่ที่ใกล้ๆฝั่งเวียดนามคือ 13.6 องศาเหนือลองติจูด 110 องศาตะวันออกนะครับความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางตอนนี้ก็ประมาณ195 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะก็ยังแรงอยู่นะครับพายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางตะวันตกเฉียงเหนือนะฮะด้วยความเร็วประมาณ 18 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะเคลื่อนแต่ละครั้งนะฮะ ชั่วโมงหนึ่งก็เคลื่อนไป 18 กิโลคาดว่าก็จะเคลื่อนเฉียดฝั่งเวียดนามตอนกลางแล้วก็จะถูกกระแสลมบนฮะ500 เฮกโตปาสคาลเนี่ยพัด ให้วกย้อนกลับไปทางทิศตะวันออกค่อนไปทางเหนือแล้วก็ น่าจะผ่านเกาะไหหลำและเข้าใกล้บริเวณรอยต่อประเทศฮ่องกงนะฮะไปในช่วงวันที่ 20 และวันที่ 21 ธันวาคมนะ ก็คือพรุ่งนี้แล้วก็มันลืนนะฮะแล้วก็จะอ่อนกำลังลงตามลำดับในระยะถัดไปฮะโดยเมื่อพายุจากไปนะครับมวลอากาศเย็นที่ดันลงมาก็จะถอยกลับขึ้นไปนะฮะทำให้อากาศเริ่มอุ่นขึ้นเล็กน้อยฮะ แต่ประเทศไทยของเรานะฮะสำหรับภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะ ตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนกลางประเทศก็ยังคงหนาวเย็นต่อเนื่องนะฮะต่อเนื่องได้ไม่ร้อนนะครับเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากด้านบนของประเทศไทยก็จะมีการสวิงของคลื่นกระแสลมตะวันตกนะฮะพัดปกคลุมประเทศไทย ในวันที่ 22 ถึงวันที่ 28 ธันวาคมนะฮะตามคลิปนะพี่น้องคลิปนั้นก็คือพื้นกระแสลมบนนะฮะ500 เฮกโตปาสคาลนะฮะโดยการเกิดทิศทางของลมนี้ก็จะมีความแปรปรวนของภูมิอากาศเกิดขึ้นนะฮะ มวลอากาศเย็นที่ปกคลุมอยู่แม้จะมีกำลังอ่อนถอยลงไปตั้งแต่วันที่ 21 นะฮะแต่ก็จะทำให้บริเวณที่พัดผ่านนะฮะของคลื่นกระแสลมนี้เป็นแอนตี้ไซโคลนิกนะอากาศหนาวเย็นต่อเนื่องต่อไปโดยเฉพาะยอดดอยยอดภูนะครับและอาจจะมีฝนเล็กน้อยในพื้นที่ราบลุ่มได้ในพื้นที่ที่มีความชื้นสูงนะฮะส่วนมากก็ทางตอนล่างของภาคกลางภาคตะวันออกและภาคอีสานนะถ้ามันสวิงผ่านไปฮะ ส่วนด้านบนของประเทศโอกาสเกิดฝนก็จะน้อยครับเนื่องจากอากาศเย็นขังอยู่นั่นเองฮะ อากาศเย็นขังเนี่ยดีนะครับเพราะว่าช่วงปลายปีนะฮะตั้งแต่วันที่คืนวันที่27นะฮะเช้าวันที่28เป็นต้นไปฮะก็จะได้สมใจนะสำหรับคนชอบอากาศหนาวเย็นนะครับ เพราะว่าจะมีมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงนะฮะ ระลอกใหม่ฮะแผ่ลงมาปกคลุมฮะทางตอนบนของประเทศนะครับซึ่งสรุปได้ว่าปีใหม่นี้ก็มีลุ้นอากาศหนาวทั้งภาคเหนือภาคอีสานนะฮะแล้วก็อากาศเย็นถึงหนาวตั้งแต่ ภาคกลางนะฮะแล้วก็กทมและปริมณฑลก็จะมีอากาศเย็นนะฮะ ก็ฉลองปีใหม่กันให้มีความสุขด้วยอากาศเย็นเนี้ยแน่นอนครับสวัสดีครับ